มะม่วงยักษ์ เรามาปอกมะม่วงกัน ลูกใหญ่มากเลย ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะ ลูกใหญ่มากเพื่อนๆ ปีนี้มะม่วงเยอะนะคะ บักม่วงหลายหลายสารพัดพันธุ์เนาะ พันธุ์ลูกยักษ์ๆ แบบนี้ก็มีนะคะ มันสิกินเบิดบ่นี่พี่น้อง มันใหญ่ <laughs> กินอยู่ห้าเทื่อก็บ่เบิด เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อันนี้พันธุ์ อันเนี้ยลูกจะเป็นยาวๆ นะคะ อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ใหญ่กว่าพี่น้อง อันนี้น้อย ก็บ่น้อยดอก แต่ว่าอันนี้ใหญ่กว่า <laughs> สิกินเบิดบ่ บักม่วง สิกินเบิดบ่นี่ นี่ <coughs> เดี๋ยวเราจะสับไว้ในตู้เย็นนะคะเพื่อนๆ ไม่หมดก็เอาไว้กินวันหลังเนาะ อันนี้เพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านเอามาฝากนะคะ บ้านข้างๆ เนาะ เพิ่นมาจากแถวชัยนาทนะคะ เพิ่นไปรับลูกมาเปิดเทอมนะคะ ช่วงเนี้ยเด็กๆ เปิดเทอมเนาะ พ่อแม่ที่เอาเด็กๆ ไปไว้ต่างจังหวัดก็จะไปรับมานะคะ ไปรับน้องๆ มาก็เอาผลไม้บ้านนอกมานำเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย มันสิแซ่บบ่ มันสิแซ่บบ่ รอดูนะคะ เนื้อมันอย่างนี้จะเป็นยังไง ยายกำลังมองหา <laughs> เขียงสับ มันต้องใช้เขียงแหละพี่น้อง ใหญ่ปานนี้เนาะ ส่ำบักพร้าวนี่ ส่ำบักอือนี่พี่น้อง ล้างยางมันออกนะคะ ก็ล้างยาง อ่อนซ้อนบักม่วงพี่น้อง ยายก็เพิ่งเจอนี่แหละนะคะ ก็เจอมะม่วงมาก็เยอะแล้วนะ แต่ลูกนี้ใหญ่มาก ต้องใช้ จะเอาเขียงเนาะ จะเอาเขียง โอ้ย เขียงมันไม่ค่อยได้ใช้ จะเริ่ม ลูกใหญ่มากเลย ล้างทำความสะอาดมีดอีกรอบนึงเนาะ ลองดูนะคะ ไม่รู้มีดจะคมไหม ลูกขนาดนี้นะคะ ต้องหามีดคมๆ ค่ะพี่น้อง จานมาใส่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง <laughs> ใหญ่หลาย สิได้กินบ่เนี่ย มาชิมรสชาติ ตอนแรกจะทำน้ำปลาหวานนะคะ ตอนนี้ไม่น่าแล้วนะคะ รสชาติหวานมันนะคะ ใช้ได้ เราจะหากล่องมาใส่นะคะ เพราะว่ามันน่าจะกินไม่หมด ยายกินคนเดียวไม่น่าหมดนะคะเพื่อนๆ ถ้าอยู่ใกล้สิเอาไปส่ง <laughs> ถ้าอยู่ใกล้จะเอาไปส่งเลยเนาะ เอาไปฝากเลยเนี่ย แต่มะม่วงเยอะนะคะ ปีนี้มะม่วงเยอะ เยอะจริงๆ แบบบ่อึดกินนะพี่น้อง แล้วก็ถูกด้วยเนาะ กิโลละ 10 บาท 20 อย่างเงี้ย 25 อย่างเงี้ย สวยๆ นะคะ น้ำดอกไม้สุกสวยๆ ดูเม็ดมันนะคะ เม็ดนิดเดียวพี่น้อง มีแต่เนื้อ มา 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 เฮ้ย บักม่วงใหญ่หลายพี่น้อง ดู บ่ทันเคิ่งอยู่พี่น้อง ได้เต็มจานละ หน่วยใหญ่หลาย โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย <laughs> กินบักม่วงก่อน